ครับวันนี้ผมมาลงบันทึกประจำวันเพื่อจะร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะแต่ไม่มี ตำรวจใดรับ
พี่เข้าไปห้องคดีเลย
นะฮะผบตรเคยสั่งไว้ว่าตำรวจชั้นยศใดก็รับแจ้งความได้นะครับไปดูคำสั่งผบตรฮะ จะรับแจ้งไหมครับ จะรับแจ้งความไหม อ่า จะรับแจ้งความไหมฮะ
ของพี่มันเป็นคดีอาญาเนี่ยมันต้อง
ไม่ไม่ ไม่ได้คดีอาญาลงบันทึกประจำวัน
ลงคือเป็นหลักฐานเนี่ยเหรอ
ใช่
ถ้ามันเป็นหลักฐานน่าจะได้อยู่
อ่ะก็รับสิครับผมจะมีธุระจะต้องไปอีกฮะจะต้องไปศาลอีก
เพราะปกติถ้าเป็นอย่างเงี้ยร้อยเวรต้องบอกต้องได้แบบแกอะ
ถ้าร้อยเวรตายไปทำไงครับ ถ้าร้อยเวรตายไปทำไงครับ
ก็ต้องมีคนปฏิบัติหน้าที่แทนครับ
อ่ะก็ต้องแทนนะฮะตอนนี้เสมือนว่า เขาไม่อยู่แล้วตอนนี้เสมือนว่าไม่อยู่แล้วนะฮะ ต้องมีคนปฏิบัติหน้าที่แทนครับ หรือไม่ก็เรียกผู้กำกับลงมาทำหน้าที่ฮะ เดี๋ยวคดีผมหมดอายุความพวกคุณจะเดือดร้อนกันนะฮะ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะทำให้ผม ได้รับความเสียหายนะครับระวังกันไว้นะฮะ ผมมาแจ้งความหลายหนแล้ว ปฏิเสธกันตลอดเลย นี่ผมบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วนะฮะ
ไม่มาเหมือนกัน อะไรยังไงพี่ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน อะไรเนี่ย
อ้าวยังไงเขาบอกว่าลงได้คุณบอกลงไม่ได้ คือ
หลักฐานเนี่ยบอกจะลงเป็นหลักฐาน ต้องโทรหา
ร้อยเวรไม่อยู่อ่ะทำไงครับ ก็พุ่มกลับลงมาก็ได้นะฮะ โทรหาพุ่มกลับหน่อยดิ นี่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 
นี่
ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความกรุณาฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณ
อะไรวะ ติดต่อไม่ได้แล้วให้เบอร์ไว้ทำไมเนี่ย
ห้าสามห้าสาม
ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณ
ผู้กำกับประชุมหรืออะไรอยู่ไหมฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ท่านรองครับผมขออนุญาตหน่อยครับผมสวัสดีครับ
อ่านี่เดี๋ยวให้คุยกับร้อยเวร
ผมจะคุยกับผู้กำกับ
อันนี้ร้อยเวรติดติดต่อร้อยเวรนะเราคุยกับแกกัน
อ่ะเขาไม่อยู่จะคุยทำไมอ่ะ
เอาไงพี่
ผมจะคุยกับผู้กำกับฮะ
อ่า
ติดต่อผู้กำกับให้หน่อย
อันนี้ เขาจะแจ้งเขาบอกว่าเขาแจ้ง
อะไรเงี้ย ให้ถูกหมดเลย
ร้อยเวรไม่อยู่ประจำ
มีคนเดียว
ร้อยเวรมีคนเดียว
นี่ออกไปที่เกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเมื่อกี้มั้งเขาเพิ่งออกไป
นะ
เห็นเพิ่งออกไป
เป็นประจำแหละเดี๋ยวก็อยู่เดี๋ยวก็ไม่อยู่เดี๋ยวก็อยู่เดี๋ยวก็ไม่อยู่อย่างเงี้ย คนก็รอกันเต็มเลยเนี่ย เนี่ย มาแล้วไม่พบพนักงานสอบสวน เนี่ย มีคนมาแจ้งความเยอะแยะแต่พนักงานสอบสวนไม่อยู่ ผู้กำกับก็ไม่ลงมาดูแล
ตัวยาก
มันจะหลอกให้เราโอนตังไปอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ใช่ เออมันมี
นี่นะครับให้ติดต่อ ผู้กำกับ แต่ติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้ครับ
เดี๋ยวแกกำลังมาเพราะว่าแกไปดูเหตุมามายี่สิบนาทีน่าจะใกล้ถึงแล้ว ไม่ไม่ดับพี่ตัวขาวตัวประมาณผมผมกับผม แกกำลังมา แกเพิ่งไปดูเหตุมา ยี่สิบนาที แกรับอยู่แล้วแต่แกเพิ่งมาแกกำลังมา
ไม่ลงบันทึกประจำวันทำไมต้องรอร้อยเวรนะ
ไม่ผมถามแกแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะมาเอง
เมื่อวานสวัสดิ์นพดลบอกว่าให้มาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
นั้นผมไม่ทราบครับเพราะว่าผมผมไม่ได้เข้าเวรกับแกไงผมไม่รู้
เออ คือ คือยังไงเนี่ยไปพบร้อยเวรร้อยเวรให้มาพบเสมียนเสมียนบอกว่าไปพบร้อยเวรคือโยนกันไปโยนกันมาอยู่อย่างเงี้ย
นามสกุลอะไรนะ คูณดี
นั้นไม่ใช่เวรผมอะไม่
คูณดี ไม่ใช่เวรใครไม่รู้อะแต่ว่าระบบคืออะไรกันแน่ระบบคืออะไร ฮะผม เมื่อวันที่หนึ่งผมไปพบร้อยเวรร้อยเวรบอกให้มาพบเสมียน เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะสอบเรียกมาสอบสวน แต่วันนี้ผมมาพบเสมียนเสมียนบอกว่าต้องไปพบร้อยเวร ให้ร้อยเวรสั่งใช่ไหม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วใช่ไหมพี่
ที่หนึ่ง
มันไม่ต่อเนื่องกันเลยทั้งนั้นน่ะ
ก็คือก็คือการทำงานของคุณยังไงอ่ะมาวันนั้นบอกให้พบ
แล้ววันนั้นทั้งวันเลยเหรอพี่ไม่ได้ลงเลย
เสมียนประเด็นน่ะ ไม่ได้ลงเลย
พี่อยู่รอกี่ชั่วโมงอะไม่ได้ลงเลย
ตั้งแต่เที่ยงยันบ่ายสาม สารวัตรบอกว่าไปตรวจที่เกิดเหตุไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่แล้วผมจะรอได้ไงอ่ะ ผมจะรอได้ไงอ่ะ
บอกให้รอตามคิวตามคิวคนก็นั่งรอ
ถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว
เดี๋ยวไม่ไม่พี่เดี๋ยวคนนี้มาละแกกำลังมา
อยากแจ้งอะไรก็แจ้งกับแกเลย
แกบอกเดี๋ยวแกรับเอง
ผมจะแจ้งกับใครก็ได้นะฮะที่เป็นตำรวจนะไม่จำเป็นต้องร้อยเวรหรอกนะลงบันทึกประจำวันอย่างเดียว
แจ้งเขา
แจ้งทำไมล่ะ มันมันมีอำนาจอะไรที่จะมาสั่งให้ ตำรวจอื่น ทำหน้าที่ เป็นหน้าที่ของตำรวจทุกคนอยู่แล้วฮะ
อะไรแบบนี้นะ
คือผมไม่มีอำนาจที่จะรับแจ้งถ้าร้อยเวรไม่ได้สั่ง
อ้าวสมมุติคน คนฆ่ากันตายเนี่ยคุณคุณบอกคุณไปเจอเหตุการณ์เออไม่เจอมีคนมาแจ้งคุณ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 รับแจ้งไหม
รับแจ้งแต่ให้ไปพบร้อยเวรก่อน
อ้าว อ้าวแล้วคุณมีอำนาจอะไรรับแจ้งล่ะถ้าอย่างนั้นนะ ทำไมไม่ไปแจ้งร้อยเวรก่อน
ร้อยเวรเป็นคนมาสั่งผมไงบอกว่าไอ้หนูหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืมอย่าอย่าอย่าสับสนดิ
ผมไม่ได้สับสน
คือถ้าเรามีอำนาจอำนาจรับแจ้งอ่ะ ก็รับแจ้งได้หมด ไม่ต้องไปรอร้อยเวรหรอก
มีหน้าผมมีหน้าที่เสมียนเขียนกับพิมพ์
รถอะไร
เป็นเข้าใจว่าการเป็นตำรวจไหมการเป็นตำรวจเนี่ยคือ
ตามที่
ตอนนี้อยู่ไหน
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เมื่อเกิดเหตุต้องกระทำหน้าที่ฮะรับแจ้งความคือ จุดเริ่มต้นของคดีนะฮะ
ใช่
อ่า
จุดเริ่มต้นของคดี
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องรับแจ้งความก่อน
คือรับอยู่แล้วผมไม่ได้ปฏิเสธว่าผมจะไม่ได้รับนี่
แค่ลงบันทึกประจำวันนี้ยังไม่ยังไม่นั่นให้เลยอ่ะ
แจ้งแจ้งให้ร้อยเวรทราบก่อนกูจะมาร้องทุกข์คดีอาญาฐานความผิดฉ้อโกงอ่ะ
ไม่ไม่ผมจะลงบันทึกประจำวันว่าอายุความตัวนี้
ก็ลงได้ก็ลง
ผมจะแจ้งความหรือไม่แจ้งความยังไม่รู้เลยแต่ต้องการลงบันทึกประจำวันเพื่อไม่ให้คดีขาดอายุความ
ก็พี่ผมไม่พี่คุยกับร้อยเวรพรุ่งนี้ด้วยนะแกจะได้สั่งมาเลยทั้งนั้นก็คุยกับเรา
ก็เขาไม่อยู่แล้วแล้วไปคุยได้ยังไงอ่ะเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในโรงพักนี่เขาปฏิบัติหน้าที่จราจรไม่ใช่ตอนนี้
อาญาและจราจรร้อยเวรคนเดียว
เออ ก็
เขากลับมาเขาก็ต้องมาดูอาญาพี่ด้วยพอมีเหตุรถเฉียวชนเขาก็ต้องออกไปดูเขาก็หน้าที่จราจรด้วย ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรจราจรและร้อยเวรอาญาในขณะเวลาเดียวกัน
ก็ตอนนี้เขาไม่อยู่มันก็ต้องมีคนปฏิบัติหน้าที่แทนไหม
มันไม่มีไงครับ
ไม่มีได้ไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
มันต้องมีสิ
มันก็ต้องมีสิ
ไม่พอเป็นปัญหาของผมหรือปัญหาของคุณอ่ะ
เป็นปัญหาของของผมที่
เออก็แก้กันสิครับ
มันจะแก้ยังไงอ่ะ
อ้าว ถามผู้กำกับสิเรื่องนี้เป็นอำนาจของผู้กำกับ
นั่นแหละ ใช่ ผมตำรวจคนตัวเล็กๆพี่มาคุยกับผมไม่มันไม่ได้เรื่องอะไรหรอก
ก็คือ ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามประมวลกฎหมายอาญานะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะฮะ
เรื่อง ตัวเล็กๆเลยผม
ไม่เล็ก ความรับผิดชอบความรับผิดชอบหนึ่งห้าเจ็ดเท่ากับผู้กำกับเหมือนกัน
โอ้ยยศเล็กจะตายผมอะคุยกับผู้กำกับ
อ่ะยศเล็กหนึ่งห้าเจ็ดได้ไหมอ่ะทำหน่อย
ได้เหมือนกัน
เออผู้กำกับก็หนึ่งห้าเจ็ดได้เหมือนกัน
แล้วผมสั่งผู้กำกับได้ไหม
อ่ะ
ผมออกความเห็นอะไรได้บ้าง
เขาไม่เคยเรียกประชุมปัญหาการสอบสวนเลยเคยเรียกไหม
มีคนไม่พอ
อ้าว
ร้อยเวรอ่ะ
ตำรวจสมัครกันไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
อยู่ด่านหมดพี่
ไปด่านอ๋อไปตั้งด่านกันหมดอ๋อไปปรับไปปรับที่ด่านใช่ไหมพนักงานสอบสวนนะ
ร้อยร้อยเวรเขาก็ไม่ได้ออกไปตั้งด่าน
ไปไปอำนวยความสะดวกในการปรับที่ด่านใช่ไหม
มันต้องแยกออกจากการพนักงานสอบสวนกับคนไปยืนตั้งด่าน
อ้าวมันก็ต้องมีพนักงานสอบสวนไป
ยืนตั้งด่านเขางานป้องกันและปราบปราม
ปรับนะ มีพนักงานสอบสวนไปปรับด้วยนะที่ด่านอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ร้อยเวรอ่ะ
โหเยอะแยะไป
ไม่มีของหนองขามไม่มี
มีมีไป
ผมรับประกันว่าไม่มี
ไปปรับที่ด่านน่ะเยอะแยะ
หนองขามไม่มีโรงพักหนองขามไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ร้อยเวรไม่พอ ถ้าเป็นโรงพักอื่นอย่างเมืองใหญ่
แต่ไม่รู้นะเขาอ้างว่าเขาเป็นพนักงานสอบสวน
เมืองชนพัทยาอะไรเงี้ยเขาจะมีร้อยเวรอาญาจราจรเข้าคู่กันแต่ถ้าเป็นหนองขามเนี่ยพนักงานสอบสวนมีหกคน
แต่จะเป็นจริงไม่จริงอันนี้ไม่รู้นะ อ่ะงั้นเขาก็โกหกสิที่ด่านว่าเขาเป็นพนักงานสอบสวน
ใครอ่ะ
นั่นไงพี่
ใคร
ไม่รู้ไง
ไม่มีพี่
ไม่มีมาที่นี่ไม่มี
มีเนี่ยมาปรับกับผมเลยทุกรายผมปฏิบัติหน้าที่
โอ้ปรับที่ด่านเยอะแยะไป
อ๋อใช่ใบสั่งเนี่ยก็ปรับที่นี่
ดูดิ ไม่มีใครปรับที่ด่านหรอก
มีมีปรับที่ด่านมี
ปรับไม่มีผมปรับทุกวันอ่ะ รถบันทึก มีร้อยเวรอยู่ด่าน ตั้งด่านก็เป็นงานป้องกันปราบปราม
อ่า ถ้าใครถ้าใครถูกปรับที่ด่านหนองขามนะฮะเก็บ หลักฐาน ไว้ด้วยครับเพราะเขาปฏิเสธว่าไม่มีการปรับที่ด่านนะฮะ ใครเคยถูกจับปรับที่ด่านของของเขตหนองขามให้มาเอาหลักฐานมาแสดงที่ สถานีตำรวจนะฮะ
กำลังตำรวจไม่พอ
ไม่พออะไรกลางคืนเห็นตั้งด่านกันเกลื่อนไปหมดเลย
แต่มันงานป้องกันปราบปราม
ปราบปรามที่ไหนอะ
อันนี้มันงานสอบสวน
ปราบปรามไอ
จะเอาสายตรวจมันทำสอบสวนได้ไง
้
จะเอาสอบสวนไปยืนตั้งด่านก็ไม่ได้มันคนละส่วนกัน
ปราบปรามนี่เน้นปราบปราม อาชญากรรมหรือว่าจราจร
มัน มันเป็นหน้างานรวมจราจรกับสายตรวจเป็นหน้างานเดียวกัน เป็นแต่ปฏิบัติหน้าที่
คืนคืนนั้นคืนนั้นตั้งด่านหน้าบ้านผมไม่เห็นจับอะไรเลย เป่าแต่เมาอย่างเดียว เออผมก็ถามว่าเนี่ยรถเขาก็ผิดกฎหมายนะทำไมไม่ไม่ไม่จับไม่อะไรอ่ะปล่อย พอไม่เมาปุ๊บปล่อยแต่ผิดอย่างอื่นไม่จับเลย ด่านด่านตรงตอพยอมอ่ะ เดี๋ยว
ตพยเป็นจราจรหรือเปล่า
เดี๋ยวผมจะเอา จับทุกอย่างจับคนเมามีเมาสิบกว่าคนคืนนั้นอ่ะ มีบุหรี่ไฟฟ้า อ่า ส่วนมากเมาเป่าเมาแล้วก็จับเมาจับ ไม่รู้ว่าสงสารไปทุกทุกรายไหม
ทุกราย
ทุกรายนะ
ทุกราย สงสารทุกราย
เพราะว่าคืนนั้นนะผมไปดูอ่ะสิบสิบกว่าคน
เดี๋ยวนี้ โอ้โห ห้องขังแทบไม่พอ
ดีแล้วแหละ
ไม่มีไม่มีที่นอนเลยอ่ะเขานั่งหลับ
ดีแล้ว ถ้าสงสารนะดีแล้วแหละ จะได้เข็ดๆกัน
แล้วเดี๋ยวนี้เมาขับซ้ำซ้อนเนี่ยคือคนทำผิดครั้งแรกกับคนทำผิดครั้งที่สองเนี่ยเขาเรียกว่ากระทำผิดซ้ำซ้อนเนี่ยศาลจะสั่งจำเลยไม่ปรับ
แต่ ยังรถทำผิดกฎหมายอย่างอื่นทำไมไม่จับคืนนะผมถ่ายไว้เยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะมา แจ้ง เยอะมาก ทำไมเอาแต่เมาอย่างเดียวเออ เมากับบุหรี่ไฟฟ้า ข้อหาอื่นไม่มีเลย นั่นน่ะปราบปรามรวมๆยังไงเลือกปราบปรามเฉพาะเมาดิ
ทุกอย่างรวมๆกัน
เนี่ยดูสิ พนักงานสอบสวนไม่อยู่ทำอะไรไม่ได้กันเลย
เขาจะดีใจด้วยซ้ำถ้าเข้าคู่กันสองคน คนหนึ่งอยู่
โอ้จัดการเอาเถอะครับถ้ามันเป็นปัญหามานานแล้วควรจะจัดการได้แล้ว
อาญาคนหนึ่งดูจราจรเนี่ยโอ้ร้อยเวรจะ happy มากมีความสุข
ถ้าบางละมุงจะแยกกันนะพี่ตอนผมไปฝึกงาน
แยกใช่ไหม
จะมีอาญาคนหนึ่งจราจรคนหนึ่ง
อ่ะก็สมควรจะเป็นอย่างนั้นถูกแล้ว
จริงๆงานพวกนี้ตำรวจไม่ควรทำไหมว่าไหม เพราะว่าไม่มีความพร้อมว่าไหม ไปดูเทศบาลดิเมื่อวานผมเข้าไปนี่โอ้โห
ไปนั่งกองกันเต็ม
เต็มหมดเลยเจ้าหน้าที่ทำไมมากมายขนาดนั้นอ่ะ โอ้โหนั่งเล่นโทรศัพท์กันไม่มีอะไรจะทำเลยอ่ะ แต่ตำรวจมานี่ไม่เจอเจ้าหน้าที่เอา
เดือนก็น้อย
เนี่ยผมว่า ตำรวจไม่สมควรทำงาน พวกนี้แล้วแหละเพราะว่าความพร้อมไม่มี ควรจะไปทำในเรื่อง จับคนร้ายอย่างเดียวมีหน้าที่จับอย่างเดียวไม่ต้องสอบไม่ต้องอะไร
ใช่
อ่า
งานสอบแยกไปเลยจราจรแยกไปเลย
เพราะว่างานพวกนี้เป็นงานเอกสารมันไม่ควรจะเอาตำรวจมาทำหรอก
ก็ดีนะ ทางสากลเขาทำ
มัน ทำไมไม่แก้ไขกันผมงง เป็นหน่วยงานเดียวที่มีปัญหามาก
ก็น่าจะตั้งคำถาม
แล้วโดนร้องเรียนอันดับหนึ่งเลยนะ เออเนี่ย
แต่ตำรวจ
เออ ก็เนี่ยมาแล้วก็ไม่ ไม่ได้รับการบริการเป็นงานบริการแต่ไม่ให้บริการ
คือมันเป็นงานใกล้ชิดประชาชนที่สุดมันก็ไม่แปลกหรอกที่จะมีประเด็นมีปัญหาในตำรวจ งานตำรวจ
โอ้
ใกล้ชิด
เทศบาลนี่ก็ มีคนเยอะกว่านี้นะ ใกล้ชิดประชาชนมากกว่าตำรวจอีกนะเพราะว่าทุกบ้านต้องไปเทศบาล แต่โรงพักนี่ไม่ทุกบ้านนะ
เขาไปเขาไม่ได้แบบมีเหตุไงพี่มาที่นี่จะมีแต่ปัญหาไง
มีสิไปเทศบาลต้องมีเหตุดิมีเหตุขอเอกสารขออนุญาตเออ เหตุเหมือนกัน ใช้หลักฐานใช้เอกสารเหมือนกันหมด แต่โรงพักมี ผู้ให้บริการคนเดียว
ดีพี่ดีดีถ้าพี่มีโอกาสไปแสดงความคิดเห็นในในระดับสูงนะ
โอ้ย เขามีวิจัยกันหมดแล้ว
เออ
ปฏิรูปตำรวจของสนชเขาเขาเห็นปัญหากันหมดแล้ว
ผมไม่รู้นะพรบฉบับใหม่ที่เขาทำขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ชีวิตตำรวจดีขึ้นยังไงหรือว่าจะเลวขึ้นยังไง ใครมีส่วนได้เสียกับการแก้ไขพรบนี้
คณะปฏิรูป ตำรวจอะเขาเขาทำวิจัยกันหมดแล้วแหละนะเพียงแต่ว่า มันติดอะไรถึงไม่ทำกันนะ
ระดับผู้ใต้บังคับบัญชาไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือดีใจเลยกับการ ปฏิรูป มีแต่จะลดลดลดลิดรอน ไม่รู้ใครได้ประโยชน์จากพรบฉบับใหม่ ตำรวจผมรู้สึกว่าไม่ได้ประชาชนยิ่ง ไม่รู้สึกเลยว่าเขาได้อะไรจากการทำผิด รู้สึกเฉยๆมันก็เหมือนเดิม เราทำหน้าที่ให้เต็มเต็มความสามารถ ถึงเวลาก็กลับบ้านอย่างเงี้ยผมออกเวรแล้วเนี่ย ผมก็มานั่งดูน้องผมก็ยังไม่กลับ ออกเวรตั้งแต่แปดโมงแล้ว ผมก็ควรจะไปพักผ่อนนั่นแหละแต่ว่าผมอยู่กับน้อง
รู้ไหมว่าประชาชนมาแล้วไม่พบใครเนี่ย ผู้กำกับ มีความผิดนะ รู้ไหมฮะ
ผมเป็นประชาชนผม
การไม่
เข้ามาแล้ว
การไม่รับแจ้งความหนึ่งครั้งความผิดหนึ่งครั้งนะฮะ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ นี่ผมมาครั้งที่สองแล้ว เพราะฉะนั้น ทุกครั้งผมดำเนินคดีทุกครั้งฮะ แล้วอ้างว่า ไม่ใช่พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจรับแจ้งความเนี่ยไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะครับตำรวจทุกนายมี อำนาจรับแจ้งความนะฮะ แต่อำนาจสอบสวนอยู่กับพนักงานสอบสวน นะฮะ